สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะขอต้อนรับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องสุนิสาคามณีนะคะ ก็หลังจากที่ห่างหายไป อ่า สองสามวันมั่งนะคะ ก็มาแล้วนะคะสำหรับนิยายเสียงของเรานะคะ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป เดี๋ยวเราจะไปติดตามกันได้เลยนะคะ
ก่อนจะไปฟังนิยายเสียงอย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งการแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เทพบุตรแผนลวงรัก ตอนที่ยี่สิบเอ็ด แม่เลี้ยงคะ รถพร้อมแล้วค่ะ ขอบใจจ้ะ นี่เธอต้องไปจริงๆเหรอเนี่ย แล้วพ่อเลี้ยงล่ะ จะเป็นยังไง ทุกคนคิดต่างมองหน้า ส้มเดินนำผู้เป็นนาย ป้า ไม่ต้องเครียดหรอก แม่เลี้ยง แค่ไปเยี่ยมพ่อ เดี๋ยวก็กลับ คนใช้อีกคนปลอบ เมื่อเห็นแม่บ้านใหญ่ อย่างป้าดาว ยืนซึม ทำท่าเหมือนจะร้องไห้ เธอเป็นคนดี ชอบช่วยเหลือคน หนู หนูเข้าใจจ้ะป้า เราว่าทำงานต่อเถอะจ้ะ ป้าดาว พยักหน้า แล้วต่างคนก็แยกย้าย ไปทำหน้าที่ของตน ไม่มีใครพูดถึงนายหญิงอีก ต่อมารถคันหรูกำลังวิ่งบนถนนที่เป็นไปด้วยรถราวิ่งสวนไปมามากมาย รถเยอะจริงๆ หญิงสาวเหม่อลอย แม่เลี้ยงคะ จ๊ะ ส้ม คะ มีอะไรก็เล่าให้ฟังได้นะคะ เธอเคยรักใครมาก่อนไหม ไม่เคยค่ะ แต่ก็พอรู้อยู่บ้าง ถ้าเรารักใครสักคน มันจะเป็นยังไง ไม่รู้เหมือนกันค่ะ แต่ถ้าหากว่า รักมาก เจ็บมาก อันนี้ส้มไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ ว่ามันจะเป็นเช่นนั้นไหม ถึงแล้วครับแม่เลี้ยง คนขับเอ่ย เมื่อรถมาจอด ณ สถานที่แห่งหนึ่ง อ่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผู้หมวด พอดีผมพาคุณนัทมาเยี่ยมคุณอดุลนะครับ อ๋อ สักครู่นะครับ คุณอดุล มีญาติมาเยี่ยม เชิญครับคุณผู้หญิง เจ้าหน้าที่นายหนึ่งผายมือไปยังห้องคุมขัง เธอเห็นแล้ว บิดาของเธอกำลังนั่งด้วยสีหน้าเรียบเฉย คุณพ่อ เธอเรียกด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ นัท มาได้ไงลูก มีคนพามาค่ะพ่อ ลูกอยู่ที่โน่น เป็นยังไงบ้างลูก คนที่นั่น ให้ความรัก ความเมตตาดีไหม ทุกคนดีกับลูก รักลูก เมตตา และเอ็นดู ลูกเสมอค่ะพ่อ รอลูก อ่าแล้วเขา ไม่ไม่ไม่ได้มาด้วยหรือ ค่ะพ่อ เขาไม่ได้มา พอเธอนึกถึงทีไร เธอ ต้อง นั่งก้มหน้า นึกถึงเขาทุก ทุกทีไป เธอ พยายามหลบซ่อนสายตา เศร้าหมอง เก็บซ่อน ทุก ความรู้สึกที่มีเอาไว้ในใจ นัท เป็นอะไรนะลูก เห็นนั่งเหม่อ เอ่อ นัทเปล่าค่ะพ่อ นัทไม่เป็นไรค่ะพ่อ ถ้างั้น นัทขอตัว ก่อนนะคะ พ่อ พ่อดูแลตัวเองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ พูดจบเธอจึงยกมือไหว้ นัท เดี๋ยวลูก ทว่าอดุลขัดขึ้นเสียก่อน พ่อ พ่อมีเรื่องจะถาม คะ คุณพ่อ เธอหัน มาสบตากับบิดาอีกครั้ง ลูก รู้สึกยังไง กับพ่อเลี้ยงดนัย คุณพ่อ เธอตกใจ เขามาสารภาพกับพ่อเมื่อวาน เขาบอกว่าเขาชอบลูก ตั้งแต่วันแรกที่เจอ ที่บริษัทวันนั้นน่ะ ลูกจำได้ไหม คุณพ่อหมายถึงอะไร เธอถามด้วยความฉงน นัท ฟังพ่อนะลูก ความรักมันไม่เข้าใครออกใคร ถ้าลูกรักเขา ลูกก็กลับไปหาเขา อย่าหนีเลย ปัญหาทุกปัญหา ย่อมมีทางแก้ไข พ่อรู้ว่าลูกโกรธเขา ลูกถึงได้หนีออกมา กลับไปทำความเข้าใจนะลูก ที่เขาทำแบบนั้น เพราะเขามีเหตุผล พ่อเชื่อว่า เชื่อพ่อเถอะ เชื่อพ่อนะ ไปไป ไปตามหาหัวใจของตัวเอง หาให้เจอ หญิงสาวถึงกับร้องไห้โฮออกมา นี่เรารักเขาหรือ ที่เรายอมเขาเพราะอะไร ยายนัท เธอพยายามถามตัวเองหลายครั้ง คำตอบก็ยังไม่ชัด ยังไม่แน่ชัด ตกเย็น หลังจากที่เธอ กลับมาจากเยี่ยมพ่อ เธอไม่กลับไปคฤหาสน์ เธอขออยู่ห้องเช่าเล็กๆราคาถูกๆ ผู้ติดตามพยายามคัดค้านแต่ไม่เป็นผล เธอยังคงยืนยันเช่นเดิม ผู้ติดตามก็อ่อนอกอ่อนใจ จึงพาเธอไปห้องเช่าตามที่เธอต้องการ โดยไม่ลืมพูดเอาไว้ก่อนกลับ ถ้ามีอะไร ก็ติดต่อมานะ ได้ตลอดเวลา ขอบใจทั้งสองมากเลยนะ เอ่อ ส้ม คะ อย่าบอกเรื่องนี้ ให้ใครรู้นะ ทำไมล่ะคะ นั่นสิครับ ทำไมแม่เลี้ยงถึง ไม่อยากให้ใครรู้ล่ะครับ เถอะน่า นะ ฉันขอ ทั้งสองมองตากันเลิ่กลั่ก เอ่อ เอ่อ ก็ได้ค่ะ ฉันว่าพวกเธอกลับเถอะ ทางนี้ไม่ต้องห่วง ฉันดูแลตัวเองได้ พวกเธอกลับไปเถอะ ไม่ต้องห่วงฉัน ถ้าใครถามก็บอกว่าไม่รู้ แม้กระทั่ง เอาเถอะ ถือว่าฉันขอนะ ค่ะ ครับ จากนั้นทั้งสองจึงพากันกลับ ช่วงค่ำของวันเดียวกัน ชายหนุ่มกลับมาจากที่ไปดูไร่สวน มาถึงเขาไม่รอช้า แล้วเขาก็รีบขึ้นห้องไป โดยที่ไม่ทัก ไม่ทายใครเลย พ่อเลี้ยงเป็นอะไร ท่าทางแปลกๆ นั่นสิจ๊ะป้า ป้าดาว อ้าว นางส้ม กลับมาแล้วหรือ จ้ะป้า แล้วนี่ แม่เลี้ยงล่ะ เออ เออ คือ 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 เฮ้ย แล้วเราจะบอกป้า ว่ายังไงล่ะเนี้ย แม่เลี้ยงเธอขอเอาไว้ ฮ่า อ้าว นางส้ม ว่ายังไง มัวอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอยู่ได้ บอกมาสิ คือ คือ ป้าจ๊ะ เธอไม่อยากให้ใครรู้นะจ๊ะป้า หนู หนูขอโทษนะจ๊ะ หนูบอกป้าไม่ได้จริงๆ เออเออเออ ไม่บอกก็ไม่บอก ภายในห้องนอนหรู มากมายด้วย เฟอร์นิเจอร์ ตกแต่งด้วยโทนสีขาว หลังคาสีฟ้าท้องทะเล ฝาผนังเป็นสีน้ำเงิน พื้นกระเบื้องหลากหลายสีสัน เรียกว่าเป็นแบบสไตล์โมเดิร์น ลักษณะของห้องโอ่อ่าหรูหรา ที่เจ้าของ ออกแบบ ดีไซน์ ที่เป็น ธรรมชาติ สวยสดงดงาม ซึ่งภายในห้อง กว้าง มีร่างสูงตระหง่า อยู่ ภายใน ตอนนี้ จิตใจของเขา กำลัง หวน รำลึก นึกถึง เรื่องราวที่ผ่านมา คุณนัท ผมขอโทษนะ ผมทำทุกอย่างก็เพื่อคุณ ผมรักคุณ แต่ ความคิดของเขาต้องหยุดลง เมื่อมีเสียง โทรศัพท์ของเขาดังขึ้น เขาจึงหยิบขึ้นมาดู อืม ชายหนุ่มส่งเสียง ไปกลางสาย พ่อเลี้ยงครับ เอ่อ ทุกอย่างเรียบร้อยครับ เป็นไงบ้าง เขาถามสั้นๆ ก็ ปกติครับ เธอเอ่ยอะไรไหม ไม่ครับ ส่งเธอปลอดภัยดีใช่ไหม ครับ อืม ขอบใจมาก ครับ งั้นก็ แค่นี้แหละ ครับพ่อเลี้ยง เมื่อ ชายหนุ่มวางสายจากลูกน้องคนสนิท เขาจึงเดินไปที่ระเบียง แหวก ผ้าม่านออกช้าๆ สายตาเพ่งมองไป ยัง ด้านนอก ทันใดนั้น ก็มี ใบหน้าสวย ลอยวน เข้ามาภายใน ดวงจิต เขา พยายามสลัดทิ้ง ไม่อยากคิด แต่ก็ อดคิดไม่ได้ มันทำให้ เขา คิดถึงเธอ มากขึ้น ทุกวินาที แล้วเธอล่ะ ยิ่งคิดก็ยิ่งกลุ้ม คุณแม่ จู่ๆเขาก็นึกถึงมารดา ขึ้นมา ว่าแล้ว ชายหนุ่มเขาจึงเดินมาที่เตียง มือถือ ยังคง วางอยู่ เขาจึงคว้า เอามาแล้วกด หมายเลข ของ ผู้ที่นึกถึง รอไม่นานก็มีคน รับ ว่าไงจ๊ะลูก วันนี้นึกยังไง ถึงโทรมาหา แม่ได้เนี่ย สวัสดีครับแม่ สบายดีใช่ไหมครับ จ้ะ สบายดี ทานข้าวยังครับ เรียบร้อยแล้วล่ะ อ๋อ เหรอครับ แล้ว แล้วเป็นยังไงบ้างหือ ผม เหมือนกันครับ วันนี้ลูกดูแปลกๆไปนะ ตาใน แปลกยังไงฮะ แม่ได้ข่าวว่า ลูกพาใคร มาอยู่บ้านด้วย ไม่เห็นพามา ให้แม่รู้จักเลย ใครเหรอครับ นะ ยังจะมาทำ ไม่รู้ไม่ชี้อีกนะ เจ้าเนี่ย เธอค้อน พร้อมกับพูด เป็นไงไงว่า หวานใจของลูก ยังไงล่ะ สวยซะด้วยนะเห็นเขาว่า ข่าวลือ ข่าวลงข่าวลืออะไร เอ้ลูกนี่ ค่ะคุณแม่ หมายถึง คนนั้นแล้วก็ เธอไม่อยู่แล้วละฮะ
หยุดปุ่ม การแตะ
ก็จบกันไปแล้วนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังด้วยนะจ๊ะ ก่อนจบรายการฟังจบแล้ว ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งการแจ้งเตือน ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ